วันนี้นะคะนดุจจะมาสอนทุกคนใช้ Copilot ของ Microsoft นั่นเองนะคะ Copilot คืออะไร Copilot ก็คือ AI ที่ช่วยคิดอะไรเราเนี่ยได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้นดุจมากับตัวแล็ปท็อปนะคะของทาง Lenovo นะคะ ชื่อรุ่นว่า Lenovo Yoga 9i 2 in 1 นะคะ 14i MH9 นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นแบบแนวนักธุรกิจอย่างแท้จริงนะคะ ตัวจอภาพเนี่ยเป็น OLED Display ความละเอียด 4K นะเธอ ตัว Soundbar นะคะเป็น Bowers and Wilkins นะคะ ตัวนี้ให้เสียงดีมากๆ มีมิติจริง ๆ แล้วก็สามารถเปลี่ยนนะคะองศาต่างๆ ตามมุมที่เราขยับไปขยับมาได้อีกด้วยนะคะ รวมถึงตัวรุ่นนี้ยังขับเคลื่อนด้วยชิปอย่าง Intel Core Ultra 7 นะคะ ที่ทำงานได้ดีมากๆกับ Windows 11 แล้วก็ตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมี Lenovo AI Engine Plus ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นชิปพิเศษเลยของ Lenovo ที่ช่วยปรับการทำงานของตัวเครื่องต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะคะแบบอัจฉริยะ และที่สำคัญกว่านั้นเลยคือมีปุ่ม Copilot นะคะอยู่ข้างๆ Alternate ทางด้านขวาแบบนี้นะคะ เอาไว้เรียกใช้ Copilot นะคะ มาพร้อมกับ Lenovo Slim Pen นะคะปากกาตัวนี้ติดด้านหลังเหน็บเอาไว้ตรงนี้นะคะปุ๊บ อันนี้ก็สามารถที่จะเหน็บไว้แล้วก็ไม่ต้องกลัวหล่นนะ เพราะว่าถือว่าติดไว้แน่นระดับหนึ่งเลยนะคะเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูดีกว่าว่า Copilot เนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา เอาล่ะทุกคนเราจะมาเริ่มเรื่องของ Copilot กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับเป็นยังไงบ้างขึ้นมาเลยตึ้งนี่คือหน้าจอของเรานั่นเองนะคะ เวลาที่เราใช้ Copilot เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยปุ่มด้านขวามือสุดตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เรากดด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้สะดวกสบายตรงที่ว่าไม่ต้องเอาเมาส์เลื่อนมา เราใช้ปุ่มกดจากบนเครื่องนะคะจึก Copilot ก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้แล้วนั่นเองนะคะ อันนี้นดุดลองเล่นไปแบบเยอะแยะแล้วก็พร้อมที่จะมาสอนทุกคนแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยดูว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วกันเนาะ เอาแบบเริ่มต้นง่ายๆก่อนจาก Microsoft Edge นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้ลักษณะของการ summary นะคะหรือว่าการทำสรุปต่างๆนะคะว่ามันมีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้เราก็แค่อยู่ในหน้าของ Microsoft Edge แบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเรียกเขาจากตรงนี้ได้นะคะ กดปุ๊บก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยได้เลยนะคะ จากตรงนี้ เช่น สรุป เป็นภาษาไทย แล้วก็เห็นไหมมันจะมีปุ่มกดแท็บ แท็บปุ๊บเนี่ย มันจะแนะนำเลยว่าเราจะพิมพ์อะไรขึ้นมานะคะ T กดแท็บ กด Enter เขาก็จะทำการสรุปหน้านี้ให้กับเรา นี่นะคะ ก็จะสรุปมาเลยนะคะ เป็นคุณมัสลุยเนี่ยก็เป็นนักเตะคนใหม่นะคะจากไบเยิร์นนะ มีโมฮัมเหม็ดซาร่าของเราอยู่แล้ว ที่ปีนี้อายุเยอะเราก็ยังยิงเยอะอยู่นะฮะ คุยเยอะเลยนะ โจลิงตันนะ โจลิงตันของ นิวคาสเซิลนะคะ หรือว่าบูกาโยซาก้านะคะ อันนี้ก็เป็นดาวรุ่ง แต่น่าจะไม่ตลอดกาลแล้ว น่าจะเก่งแล้วนะ อันนี้ก็คือทำอย่างนี้ออกมา ก็คือสรุปให้นะ จะมี reference บอกเราด้วยว่ามาจากพรีเมียร์ลีกนะคะ คราวนี้ข้างล่างเนี่ยจะมีคำถามต่อว่าแบบอยากจะได้อะไรยังไงนะคะ ก็จะเป็นแค่ suggest question เท่านั้นนะคะแนะนำของเรานะคะ จริงๆแล้วถ้าด้านบนสุดเลยเนี่ยปื๊ดเราเลื่อนไปเนี่ยนะจะเห็นว่าตรงนี้จะมีคำว่า generate page summary อยู่ ก็คือการ สรุปทั้งหน้ามาให้นะคะ หรือว่า suggest question คราวนี้ถามว่าสรุปเนี่ยสรุปจากหน้าเว็บหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ เมื่อเช้าเนี่ยนดุจทำการทดสอบกับการโหลดคู่มือมาแล้วเขาสรุปให้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู อย่างนี้นดุจโหลด PDF มาเห็นข้างบนไหมเป็น PDF เห็นไหมคะ เราก็สามารถที่จะแบบดูได้ เช่น ตอนนี้นะคะเราไปกด generate ตัวของ key insight ขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่าอันเนี้ยมันจะมี using เห็นไหมว่าใช้เอกสาร PDF อันนี้นะคะปึ๊บอย่างเงี้ยขึ้นมาใช่ไหมก็คือจะเป็นการใช้ข้อมูลจากเอกสารตัวนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาตึ๊ดๆๆนะคะเป็น key insight ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องของความปลอดภัย product overview power management แล้วก็ troubleshooting ต่างๆนะคะอันนี้เราก็สามารถให้เขาแปลเป็นไทยก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมแปลเป็นไทยอย่างเงี้ยก็คือก็ให้ Copilot ทำงานทั้งหมดนะคะ อันนี้เขาก็จะไปแปลมาให้ตึ๊ดๆๆนี่นะคะ สบายมาก อันนี้เราชอบตรงนี้ว่ามันสามารถดึงไฟล์ข้างๆ มาใช้ได้นะคะ นี่เห็นไหมตึ๊ดๆๆมาแล้ว ก็จะบำรุงรักษาแปลเป็นไทยตึ๊ดๆๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนี้ยเราว่ามันทำงานได้อยู่ประมาณกลางๆนะกลางๆ คราวนี้มาดูตรงนี้กัน Compose นะคะอ่ะต่อไปเป็นหน้าของ Compose นะคะกดตรงนี้ปุ๊บมันจะให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าแต่งบทความอีเมลหรืออะไรข้างล่างจะมีทั้ง professional casual นะคะ แล้วก็ information funny อะไรต่างๆ ก็คือแบบเป็นแบบสนุกสนานแบบผ่อนคลาย casual หรือจะเอามืออาชีพก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปหน้านี้เราค้างไว้หน้านี้กันเนาะรับสมัครนะคะ พนักงาน ร้านทำผมตำแหน่งผู้ช่วยช่างสมมุตินะทำงาน 6 วันนะคะอ่ะสถานที่เป็นนนทบุรีแล้วกันอ่ะสมมุตินะเป็นอย่างนี้นะทุกคน โอเค อันนี้เราจะเขียนขึ้นมาใช่ไหม compose ปุ๊บเป็น professional นะคะ ก็จะมีบอกเลยว่าจะเอารูปแบบเป็น paragraph เป็นอีเมล ไอเดียหรือว่าบล็อกนะคะ เราเอาเป็นอีเมลละกันนะคะ medium generate draft ออกมา ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะทำการเขียนให้กับเราแล้ว นี่ เรียนท่านผู้สนใจขอเชิญท่านเข้าร่วมทีมของเราที่ร้านทำผมชั้นนำในนนทบุรี โดยเรากำลังมองหาผู้ช่วยช่างที่มีความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเรียนรู้ท่านจะได้ทำงานในสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรและสร้างสรรค์พร้อมกับการฝึกอบรมก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะ Copy แล้วก็นำไปใช้ได้นั่นเองนะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่ตัว Copilot เนี่ยสามารถทำงานแล้วก็ใช้งานได้นะคะเห็นไหมว่าเขาจะเติมพวกคุณสมบัติเข้าไปให้กับเราด้วยนะคุณสมบัติมีความสนใจกระตือรือร้นนะคะต่างๆ นานานะคะหากท่านสนใจนะคะต่างๆ นานาก็สามารถที่จะนี่นะคะแล้วก็จะมีอีเมลให้เราแนบมาเห็นไหมครับและที่สำคัญที่เราชอบมากคือภาษาไทยถูกต้อง อย่างทุกคนเนี่ยจะอาจจะไม่ค่อยรู้ว่าอีเมลเนี่ยถ้าเกิดจะเขียนให้ถูกเนี่ยมันจะไม่มีการันตรงลอลิงแต่อันเนี้ยภาษาไทยก็ถูกต้องนะคะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะอันนี้แบบ medium นะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถกด Add to site นะคะไปใช้งานต่อได้ หรือเราจะ copy นะคะตรงปุ่มนี้ไปใช้ต่อก็ได้ หรือจะให้เขา generate ขึ้นมาใหม่ก็ทำได้เช่นกันนะคะจากปุ่มนี้นี่คือการ compose หรือว่าการแต่งบทความต่างๆ ให้เหมาะสมนะจะเป็นไอเดียเป็น blog post เป็น paragraph ได้หมดนะคะก็สามารถทำงานจากตรงนี้ผ่าน Microsoft Edge Browser ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเราแค่กดปุ่ม Copilot จึ๊กมันก็มาแล้วเราก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะให้เขานะคะทำการดึงฟีดจาก Facebook มาที่แอป Android นะคะเราก็ต้องเขียนว่าเขียนโค้ดก่อนนะฮะ เขียนโค้ดนะคะดึงฟีดนะคะจาก Facebook มาที่แอป Android ก็คือสมมติเราจะเขียนแอปพลิเคชันใช่ไหมเรากด Enter ปั้งปุ๊บเนี่ย Copilot เนี่ยจะช่วยเราเขียนโค้ด JavaScript พวก SDK อะไรต่างๆมาเนี่ยมาให้เรานะคะมาแล้วปุ๊บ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  มาแล้วนะฮะโอ้โหมาเพียบ คราวนี้มันก็จะมีทั้งหัวข้อ XML นะคะ Java เห็นไหมครับให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ แล้วมันทำงานเร็วมาก สังเกตไหมกดไปปุ๊บเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณสัก5วินาทีเท่านั้นเองในการที่จะคำนวณแล้วก็จากนั้นก็ไหลออกมาเลยพรืดออกมาเลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็จะมี ตัวแนะนำให้เราเรียนรู้ต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกกันว่านดุจเนี่ยไม่ใช่ dev ถ้าเกิดว่าทุกคนที่เป็น dev เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆนะคะกับตรงนี้เพราะมันจะช่วยเราเนี่ยได้เยอะเราคิดว่านะตรงนี้ dev น่าจะชอบมากๆเราคิดว่า Copilot เนี่ยฉลาดมากๆเลยในการที่จะช่วยงานเราให้ชีวิตเราดีขึ้นได้มากๆเป็นไงเจ๋งไหมไปดูเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะลองให้เขาเนี่ยเขียนอีเมลสมัครงานนะคะเราก็กดพิมพ์มาเลยว่าเขียนอีเมลสมัครงานให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะแล้วก็กด enter ไปนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปคิดมาเนี่ยนับไปมา5วิ Copilot ก็จะตอบละปึ๊บแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ระบุในตัวของรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้องไปใส่ทีหลังนะคะนี่มาแล้ว โอ้โหเป็นไงดิฉันมีประสบการณ์ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้แล้วก็จะมีตัวเนี้ยมาให้เราใส่นะคะไม่มี resume CV portfolio อะไรเงี้ยก็เป็นคล้ายๆกันแหละเราก็แนบไปให้เขานะคะมาพิจารณาเพิ่มเติมชื่อนามสกุลอันนี้เราปรับเปลี่ยนได้เห็นไหมคะว่าอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะให้เขาเนี่ยเขียนอีเมลจากตรงนี้ก็ได้ จริงๆเราไม่ต้องใช้จาก Microsoft Edge ก็ได้นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยรวมอยู่ในปุ่ม Copilot ตัวเดียวเลย อันนี้ก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าทำไมมันถึงทำงานได้เร็วขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย Lenovo 9i 2 in 1 14i MH9 เนี่ยนะคะ มันมีตัวของ Lenovo AI Engine Plus ชิป AI พิเศษเฉพาะของ Lenovo นะคะ ที่ช่วยปรับการทำงานของตัวเครื่องให้เป็นไปตามที่เรานั้นใช้งานแบบอัจฉริยะ มาพร้อมกับตัวของ Windows 11 นะคะ รันด้วย Intel Core Ultra 7 นะคะ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยประมวลผลต่างๆ ได้เร็วขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะคะและแล้วนี่คือสเปคทั้งหมดนะคะของ Lenovo 9i 2 in 1 รุ่นนี้นั่นเองนะคะ นี่คือสเปคทั้งหมดเลยโหเป็นไง น่าสนใจไหม เราบอกนะว่าเราชอบมากจริงๆ ดีแบบดีมากๆเลยนะคะ อ่ะคราวนี้เราจะมาสรุปนะคะหน้าเว็บกันอย่างวันนี้เราอยากจะรู้ประวัติของ Microsoft ใช่ไหมคะก็จะมีเว็บคุณ MyPHP เนี่ยนะคะทำเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถสรุปได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าสรุปให้หน่อยทางนี้เห็นไหมคะแล้วก็กด submit ไป1ครั้งนะคะตรงนี้มีอะไรบ้างมีแทรกภาพเห็นไหมคะ add image นะคะมี add screenshot ก็ได้นะคะรวมถึงการใช้ไมโครโฟนก็ทำได้เช่นกันนะคะรวมถึง การใช้ต่างๆอ่ะมาแล้วอยู่นี่นะคะ Microsoft คืออะไรคืออันนี้นะคะผลิตภัณฑ์หลักคืออะไรอันนี้คือสรุปไงสรุปเนี่ยมันจึงมีแค่นี้นะคะซึ่งมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายเข้าใจแบบได้ง่ายๆแบบเป็น bullet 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 ไปนะคะว่าโอเคไอ้หน้าเราจะอ่านเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วคราวนี้นดุจว่าเวลาเราทำพวกใจความสำคัญหรือว่านักเรียนที่สรุปเรื่องของบทความต่างๆเนี่ยจะชอบมากเพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยอ่านหนังสือได้แบบดีขึ้นเพราะว่ามันจะจับได้ถูกว่าบทความทั้งหมดเนี่ยมันจะมี key หลักๆเนี่ยคืออะไรหลังจากนั้นเราก็ พอเราอ่านหน้านั้นจบปุ๊บเด็กนักเรียนสามารถมาถามตัวเองได้อีกรอบนะว่าไอ้ bullet ที่เขียนลงไปตรงนี้เนี่ยคุณตอบได้ทุกอันหรือเปล่า ถ้าตอบได้หมดแสดงว่าคุณอ่านหน้านั้นรู้เรื่องหรือว่าอ่านบทความตรงนั้นรู้เรื่องนั่นเองนะคะอันเนี้ยช่วยในเรื่องการเรียนก็ได้หรือว่าการทำงานต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีงามมากๆส่วน detail เราก็ไปอ่านแบบข้างในเนี่ยต่อได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้เรากลับมาที่ Copilot กันต่อนะคะเราจะให้เขาเนี่ยทำงานคู่กับ Microsoft Office นะคะหรือว่ากลุ่มที่เรารู้จักกันง่ายๆก็คือ Word Excel PowerPoint นะคะคราวนี้ถามว่านี่ช่วยทำเอาใหม่นะทุกคนดูนะช่วยทำ PowerPoint นะคะ การนำเสนออาหารไทย สู่ เวทีโลกให้หน่อย อย่างนี้นะคะแล้วเราก็กด enter ปั้งนะคะ Copilot เนี่ยก็จะไปคิดขึ้นมาว่าPowerPoint ที่คุณจะนำเสนออาหารไทยสู่เวทีโลกเป็นไงได้เลยครับนี่นะคะหน้าปกแรกจะเป็นยังไงหน้าปกที่2จะเป็นยังไงหน้าปกที่3เป็นยังไงคืออันเนี้ยเขาจะจัดเรียงลำดับมาให้ว่าสไลด์ไหนทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอันเนี้ยสามารถไปใช้ template ก็ได้นะคะแล้วก็นี่นะภาพขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมพรึบนี่ โอ้โหเนี่ยทุกคนดูนี่นะเหมือนเป็นไอเดียมากกว่านะอันนี้เป็นไอเดียขึ้นมาว่าเป็นยังไงจริงๆเราสามารถใช้ template ต่างๆเนี่ยนะคะของพวกนี้ก็ได้เราก็ไปซื้อมานะคะอันนี้ก็คือจะช่วยคิดมาคราวนี้เราเป็น Excel นะดูนะก็พอเรากดนะคะให้ช่วยสร้าง Excel ต่างๆเนี่ยมันก็จะสร้างขึ้นมานะคะแต่เราก็ต้องไปจัดพวก เซลล์ต่างๆให้มันเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงแบบไหนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การใช้งานนะคะในตัวของ Copilot นะคะที่ช่วยงานกัน คราวนี้ถามว่าเนี่ยพอเราเข้า Copilot มาเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีให้เราเนี่ยใช้เยอะเลยเช่นการแต่งเพลงเห็นไหมช่วยแต่งเพลง pop song เกี่ยวกับ Adventures ให้หน่อย เราก็กดลงไปเนี่ย นะคะมันก็จะไปคิดเพลงออกมาให้เรานะคะคิดเพลงคิดภาพในถ้าซื้อตัวโปรมันก็จะแบบ แหลมกว่านี้นะอันนี้ก็คือแบบให้เขาไปคิดมาก่อนมีพอมาปุ๊บนี่มาแล้วนะคะมีท่อน verse ใช่ไหมให้เราเรียบร้อย แล้วก็เปิดเพลงฟังได้ด้วยเดี๋ยวมาลองฟังเพลงกันไหมว่า Copilot เขาแต่งเพลงแล้วเป็นไงบ้าง ตอนนี้เพลงก็มาเรียบร้อยนะคะก็สามารถที่จะลองฟังได้มาลองฟังไหมว่าเขาฟังเพลงเป็นไงบ้าง
Laughing in the rain. My heart's feel no change. Sunshine through the pain.
โอ้โห แล้วนี่ทุกคนดูข้างล่างนะเขาบอกว่าจะใส่คอรัสเข้าไปให้หน่อยได้ไหมได้อีกโอ้โหคือแบบเจ๋งอ่ะนี่มาแล้วนะคะมีคอรัสต่างๆนะคะแล้วก็เนี่ยก็ให้เขาไปทำเพลงขึ้นมาอันนี้ก็จะเดี๋ยวนี้นะบอกว่าคือทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า Microsoft เนี่ยมันมี Copilot แล้วมันใช้งานง่ายมากๆแค่กดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำอะไรได้แบบหลายต่อหลายอย่างมากนะแต่งเพลงแต่งอีเมลนะคะจริงๆ Word Excel อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแบบทำเป็น guideline ขึ้นมาได้นะคะแล้วเราก็ทำขึ้นไปรวมถึงการ gen ภาพด้วยเดี๋ยวเสร็จเนี่ยเรา gen ภาพให้ดูอ่ะลองมาฟังเพลงกัน
Puddles form, we play.
โย่
Drops lead the way.
เป็นไงทุกคนเพลงที่แต่งโดย Copilot เฮ้เจ๋งไหม อันนี้ก็คือแบบลำโพงเสียงดีชอบมากนี่ลำโพงตัวนี้มันมีมิตินะแต่มันไม่ได้ดังเวอร์นะแต่เสียงมันดี นะคะอ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับการใช้งาน Copilot อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการใช้ Copilot สร้างภาพนะคะสร้างภาพ กระต่ายสีขาวในทุ่งหญ้า ในวันที่ ฟ้าสดใส ให้หน่อยค่ะ เป็นไงสุภาพซะด้วย กด enter และทุกคนรอดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรูปเมื่อเช้านดุจลอง gen เล่นที่บ้านไปละคือบ้านนดุจ Windows หมดทั้งบ้านอยู่แล้วดังนั้นนดุจก็ใช้ Copilot แบบเป็นประจำอยู่แล้ว อ่ะมาดูกันปรึมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะอันนี้เขาจะไป co กับ Third Party ด้วยเห็นไหมเนี่ยเขาจะบอกเลย Power by ใครเห็นปะ แบบนี้มาแล้วโอ้น่ารัก เธอดูสิ กระต่ายนั้นเป็นไง love ไหม เลิศภาพที่ออกมาก็จะเป็น 1024 คูณ 1024 ก็เป็นภาพแบบ1ต่อ1นะคะดาวน์โหลดก็ได้เซฟไปใช้ได้หรือว่าจะแชร์ก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพที่แบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะคราวนี้เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปากกาเนี่ยภาพพวกนี้เราสามารถเอาไปใช้งานในการขีดเขียนได้ต่อนะคะก็คือเอาไปวาดหรือจะไปเขียนตัวหนังสือหรือจะไป die cut หรืออะไรแล้วแต่ที่เราถนัดเนี่ยมันก็ทำได้นะเพราะมันมีตัวนี้ให้กับเรานะแล้วไอ้เนี่ยใช้งานดีอยู่นะแบบ ตอบสนองดีอยู่เหมือนกันนะคะ คือบอกเลยว่ารุ่นนี้เราชอบมากนะไอ้พูดจริงๆนะไม่ได้แบบอะไรเลยนะคือแบบรู้สึกว่าเออมันใช้งานแบบดีมากเลยเนี่ย มันเลิศอ่ะ เนี่ยเราชอบจริงๆรุ่นเนี้ยอ่ะนี่ก็คือ Copilot นะคะแบบ 101 เขาเรียกว่า Copilot 101 ว่ามันประมาณนี้นะทำอย่างนี้ได้นะนะคะอันนี้ก็คือเห็นไหมเราได้ภาพแล้วเราสามารถที่จะ customize เพิ่มได้อีกเพิ่มภูมิทัศน์ให้กับภาพสร้างต้นไม้และดอกไม้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราพอใจแล้วเราก็ไม่เป็นไรเราก็เลยก็ขอบคุณเขาหน่อยแล้วก็มีมารยาทนะคะขอบคุณฉันชอบการวาดรูปของคุณนะคะ เดี๋ยว Copilot ก็จะตอบมาว่ายินดีค่ะนี่เห็นไหมเป๊ะเลยเมื่อเช้าก็อย่างนี้แหละเขาก็จะดีมากเลยนะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการใช้งาน Copilot นะของตัวนี้นะก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยตัวเครื่องอ่ะดีอยู่แล้วนะถือว่าทำงานได้แบบยอดเยี่ยมมาก แล้วก็วัสดุสวยลำโพงดีนะคะ สเปคก็ดีพอร์ตต่างๆแกนี่นะ Thunderbolt 4 อะไรต่างๆนะ Lenovo Yoga 9i นะคะตัว 2 in 1 ตัวนี้เนี่ยโอ้เราชอบมาก และที่สำคัญกว่านั้นเราคิดว่า Copilot น่าจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะรองรับภาษาไทยและไม่ต้องคอยสลับเปลี่ยนภาษานะ คืออยากจะพิมพ์ภาษาอะไรคุณก็พิมพ์ลงไปเลย มันก็จะทำงานได้หมดนะคะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีความแบบแม่นยำนะคะมากกว่าอยู่ในบางคำสั่งนะ แต่ถ้าไม่ถนัดไม่เป็นไร เราก็พิมพ์ภาษาไทยแบบที่นดุจพิมพ์ก็ได้นะใช้ภาษาที่มันดูแล้วไม่ใช่ภาษาพูดจนเกินไปนักเนี่ยมันก็จะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆค่ะและนี่คือสอนใช้ Copilot นะคะจาก Microsoft และทำงานนะคะร่วมกับ Lenovo Yoga 9i 2 in 1 14i MH9 นะคะชื่อนี่ยาวมากๆ แต่รับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นนี้ไปเนี่ยรับรองเลยว่าน่าจะชอบมากๆ เพราะว่าเราว่าวัสดุการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนรีวิวของตัวเครื่องทำแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูกันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสึมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Lenovo, Lenovo.